สเปคพี่ลำเพลินเป็นแบบไหน
สเป็คพี่เหรอ ที่จริงแล้วสเป็คพี่มันก็ไม่ได้ตายตัวนะ สเป็คอ้ายก็แบบว่า แบบ มักแนมอ้ายอะ เออ แล้วก็หันหน้าหนีหน่อยหนึ่ง แล้วก็ยิ้ม <chuckles> แล้วก็หุบปากหน่อยหนึ่ง แล้วก็ เอาคางเกยหมอนตุ๊กตาหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอาตุ๊กตาออก <chuckles>
<laughs> โอ้ยเอาดี
ที่จริงแล้ว สเป็คบ่ อ้ายมักคนที่แบบ ลุยๆไหม มักที่ลุยๆ แบบ
ๆอะไรอีก
มักไปเที่ยวภูเขาจั่งซี้นะ
โอ้ย
<chuckles> อิหยังหัวเราะอิหยัง
อะไรอีก
แบบ ก็ลุยอะ ไปลุยไป แบบบ้านๆครับ มักแต่งตัวแบบ สไตล์แบบ วินเทจ วินเทจ
บ่เชื่อ
เซอร์ เซอร์เซอร์จักหน่อย
บ่เชื่อดอก
แต่ว่ารุ่นน้องบ่แม่นสเปคปานใดวะ
เดี๋ยว เฮ้ย
นี
ต้องเป็นรุ่นแบบใหญ่ๆไหม
่ โอ้โห
อันเขี้ยวมากันน่ะ
บ่แม่นอันนั้นใหญ่โพด
เอา รุ่นไหนหันรุ่นไหนหัน
มักรุ่นพี่ค่ะชอบ
รุ่นพี่
ใช่ค่ะ
อุ้ย
โอ้โหรุ่นพี่ด้วย
อายุ 22
รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงครับ พอจะบอก
ชอบ
บุคลิกลักษณะได้ไหมครับ
แบบมีหนวดค่ะ
มีหนวด
ใช่ค่ะ คนไหนคะ
โอ้ พี่เล็กต้องพี่เล็กนั่นแหละ
<laughs> อีกแล้วบ่
เขาว่าเขามาค้นมีหนวด
ว่างหนึ่งหันเทปเก่าอู้เทปพะนะ
เทป
อู้
<laughs>
ว่า
ว่าเป็นตาโดนเนาะ
ตะกี้ก็เล่นกับเราเด้
เออ
ชอบผู้ชายมีหนวดค่ะใช่ค่ะ
มีหนวด ไผ่เนาะ